สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับไปดูความเคลื่อนไหวผลของการเลือกตั้งในประเทศเยอรมนีกันนะครับพรรคอนุรักษ์นิยมของเยอรมนีที่เป็นพรรคพันธมิตรระหว่างพรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนหรือว่า ซี ดี ยู กับพรรคสหภาพสังคมคริสเตียน ซี เอส ยู ได้รับชัยชนะอย่างไม่เป็นทางการนะครับในการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับด้วยคะแนนอย่างน้อย ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีดริช เมิร์ซผู้นำของพรรคเตรียมเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปตามมาด้วยพรรคทางเลือกสำหรับเยอรมนีหรือว่า เอ เอฟ ดี ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดได้รั้งตำแหน่งอันดับที่สองหลังจากมีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยหากได้รับการยืนยันในการนับคะแนนครั้งล่าสุดของพรรค เอ เอฟ ดี ก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าเป็นอย่างน้อย สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พรรคโซเชียลเดโมแครตหรือว่า เอส พี ดี ของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะที่ฟรีดริช เมิร์ซก็ได้ขึ้นกล่าวหลังทราบผลการเลือกตั้งว่าสิ่งสำคัญคือการจัดตั้งรัฐบาลในเยอรมนีที่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยมีเสียงข้างมากในรัฐสภาเนื่องจากว่าโลกภายนอกไม่ได้รอเราและไม่ได้รอการเจรจาร่วมกันที่ยาวนานเราต้องสามารถดำเนินการอย่างรวดเร็วอีกครั้งเพื่อที่เราจะได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในประเทศเพื่อที่เราจะได้อยู่ในยุโรปอีกครั้งและเพื่อที่โลกจะตระหนักว่าเยอรมนีได้รับการปกครองอย่างน่าเชื่อถืออีกครั้งหนึ่งในขณะที่อลิสไวเดลผู้นำพรรค เอ เอฟ ดี ก็ได้บอกว่าเราจะยื่นมือออกไปเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของประชาชนเจตนารมณ์ของเยอรมนีเราพร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเราจะได้เห็นว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราคาดไว้ก็คือหากพรรค ซี ดี ยู ทำการฉ้อโกงการเลือกตั้งโดยการจัดตั้งรัฐบาลผสมกับฝ่ายซ้ายตนบอกได้เลยว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดและเราจะแซงหน้าพรรค ซี ดี ยู ในฐานะพลังที่แข็งแกร่งกว่าและนั่นคือเป้าหมายของเราขณะเดียวกันนั้นทางด้านโอลาฟโชหัวหน้าพรรคโซเชียลเดโมแครตหรือว่า เอส พี ดี ฝ่ายกลางซ้ายก็ได้ยอมรับความพ่ายแพ้โดยบอกว่าผลการเลือกตั้งที่ขมขื่นสำหรับพรรคและถือเป็นความพ่ายแพ้ด้วยครั้งนี้ผลการเลือกตั้งออกมาแย่และตนขอใช้โอกาสนี้ในการบอกว่าตนต้องรับผิดชอบกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ตนขอแสดงความยินดีกับฟรีดริช เมิร์ซหัวหน้าพรรค ซี ดี ยู อย่างไรก็ดีเราจะไม่ยอมรับพรรคขวาจัดอย่าง เอ เอฟ ดี โดยทางพรรคขอยืนหยัดตามแนวทางที่ชัดเจนอีกต่อไปทั้งนี้เพื่อสร้างรัฐบาลเสียงข้างมากฟรีดริช เมิร์ซคาดการณ์ว่าจะต้องเข้าถึงพรรค เอส พี ดี ก่อนและเพื่อให้ได้ที่นั่งเพียงพอฟรีดริช เมิร์ซอาจต้องขอความร่วมมือจากพรรคกรีนซึ่งได้คะแนนอย่างน้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในส่วนของพรรค เอ เอฟ ดี นั้นก็ถูกชูนโยบายจากสหภาพยุโรปยกเลิกมาตรการต่อสู้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และต้องการฟื้นสัมพันธ์กับรัสเซียโดยพรรคนี้ถือได้ว่าเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่เลยทีเดียวความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นน่าสนใจนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเกิดขึ้นอย่างไรจะเป็น ซี ดี ยู จับกับ เอส พี ดี หรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นนั่นก็คือหมายความว่าการเลือกตั้ง ตรงนี้เนี่ยครับอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตการเมืองของเยอรมนีนั้นอาจจะไม่มั่นคงนะครับเพราะว่าคนเยอรมนีส่วนหนึ่งนั้นวันนี้เลือกพรรค เอ เอฟ ดี ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้การเมืองในประเทศนั้นมีเสถียรภาพและสิ่งสำคัญก็คือต้องการสื่อสารให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเยอรมนีนั้นต้องกลับไปคืนดีกับรัสเซียนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THAInternews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THAInternews ด้วยครับ